พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การรู้จักประสบการณ์และรับสุขพระคริสต์ดังที่ได้เปิดเผยไว้ในหนังสือฟิลิปปอย สัปดาห์ที่ 6 การบรรลุถึงการเป็นขึ้นที่เลอเลิศ วันอังคารและวันพุธ เลขโรมัน 3 ชีวิตคริสเตียนของเรามีเป้าหมาย และเป้าหมายนี้ก็คือการเป็นขึ้นที่เลอเลิศ ซึ่งก็คือการเป็นขึ้นที่พิเศษ อาราบิก 1 เปาโลมุ่งมั่นปรารถนาที่จะถอดแบบการตายของพระคริสต์เผื่อว่าเขาจะบรรลุถึงการเป็นขึ้นที่เลอเลิศจากท่ามกลางคนตาย อาราบิก 2 พระคริสต์ที่เราควรจะดำเนินชีวิตก็คือตัวของพระองค์เอง ในฐานะการเป็นขึ้นที่เลอเลิศ อาราบิก 3 เราทุกคนล้วนอยู่บนหนทางไปสู่การเป็นขึ้นที่เลอเลิศ การเป็นขึ้นที่เลอเลิศควรจะเป็นเป้าหมายและเป็นจุดหมายปลายทางแห่งชีวิตคริสเตียนของเรา อาราบิก 4 หนทางไปสู่การเป็นขึ้นที่เลอเลิศคือขั้นตอนแห่งการเป็นขึ้น วงเล็บ 1 ขั้นตอนนี้เริ่มต้นจากวันที่เราได้รับบัพติศมา และสรุปลงเมื่อเราบรรลุถึงการเป็นขึ้นที่เลอเลิศ วงเล็บ 2 ในขณะที่เรามุ่งไปสู่เป้าหมาย เราก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการถูกทำให้เป็นขึ้น ท้ายที่สุดแล้วทุกส่วนในตัวเราก็จะเป็นขึ้น วงเล็บ 3 เราจะดำเนินอยู่ในขั้นตอนนี้อย่างต่อเนื่อง จนกว่าเราจะบรรลุถึงเป้าหมายของการเป็นขึ้นที่เลอเลิศ อาราบิก 5 การบรรลุถึงการเป็นขึ้นที่เลอเลิศ เรียกร้องให้เราต้องวิ่งแข่งอย่างมีชัยชนะ เพื่อจะได้รับรางวัล เลขโรมัน 4 ผลลัพธ์ของการถอดแบบการตายของพระคริสต์คือเราจะบรรลุถึงการเป็นขึ้นที่เลอเลิศจากท่ามกลางคนตาย อาราบิก 1 การตายคือเงื่อนไขที่เราจะบรรลุถึงการเป็นขึ้นที่เลอเลิศ อาราบิก 2 การบรรลุถึงการเป็นขึ้นที่เลอเลิศคือผลลัพธ์หรือผลของการถอดแบบการตายของพระคริสต์ อาราบิก 3 การถอดแบบการตายของพระคริสต์หมายความว่าเราคงอยู่ในการตายของพระองค์เสมอ อาราบิก 4 ถ้าเราถอดแบบการตายของพระคริสต์เราก็จะอยู่ในการเป็นขึ้นแห่งชีวิตของพระคริสต์ และในการเป็นขึ้นนี้เราจะพบกับพระคริสต์มีประสบการณ์ต่อพระคริสต์และรับสุขพระคริสต์ อาราบิก 5 ถ้าเราคงอยู่ในการตายของพระคริสต์โดยยอมให้ตัวเราเองถอดแบบตามลักษณะแห่งการตายนี้ ผลลัพธ์ก็คือทุกส่วนในตัวเราจะค่อยๆเป็นขึ้น สัปดาห์ที่ 6 วันพุธ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า 1 โครินธ์บทที่ 9 ข้อ 24 ถึงข้อ 26 ท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าคนเหล่านั้นที่วิ่งแข่งกันในสนาม ก็วิ่งด้วยกันทุกคน แต่คนที่ได้รับรางวัลมีเพียงคนเดียว จงวิ่งเช่นนี้เพื่อท่านจะได้รับรางวัลนั้น ทุกคนที่จะแข่งขันชิงชัยกัน ก็ต้องบังคับตนในทุกสิ่ง ฝ่ายเขากระทำอย่างนั้น เพื่อจะได้มงกุฎที่ร่วงโรยไปได้ แต่เราจะได้มงกุฎที่ไม่รู้ร่วงโรยเลย ข้าพเจ้าวิ่งแข่งไม่ใช่ราวกับไม่มีเป้าหมายที่แน่นอน ข้าพเจ้าต่อสู้ไม่ใช่ราวกับนักมวยที่ชกลม ในฟีลิปปอยบทที่3ข้อ11 เปาโลกล่าวว่า เผื่อว่าข้าพเจ้าจะสามารถบรรลุถึงการเป็นขึ้นที่เลอเลิศจากท่ามกลางคนตาย เปาโลเอาเป็นเอาตายในเรื่องนี้มาก เขาเป็นเหมือนนักวิ่งในการวิ่งแข่งที่อยากจะได้ที่หนึ่งอย่างเอาเป็นเอาตาย ทัศนคติของเปาโลเป็นทัศนคติของการวิ่งแข่งในกีฬาโอลิมปิก ไม่ว่าจะอย่างไรเขาก็ต้องการที่จะบรรลุถึงเป้าหมายของการเป็นขึ้นที่เลอเลิศ เราทุกคนล้วนต้องมีความรู้สึกเอาเป็นเอาตายเช่นนี้ ซึมซาบเข้าสู่ภายในเรา เราต้องเอาเป็นเอาตายที่จะบรรลุถึงการเป็นขึ้นที่เลอเลิศ เลือกอ่านข่าวสาร หลักชัยคือการรับสุขและการได้รับพระคริสต์อย่างครบบริบูรณ์ที่สุด ส่วนรางวัลก็คือการรับสุขที่สูงสุด ซึ่งมีต่อพระคริสต์ซึ่งอยู่ในอาณาจักรพันปี อันเป็นรางวัลสำหรับนักวิ่งแข่งในพันธสัญญาใหม่ที่มีชัยชนะ ในการที่จะมุ่งสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัลนั้น เปาโลฝึกฝนที่จะลืมสิ่งต่างๆที่อยู่เบื้องหลัง และโน้มตัวไปหาสิ่งเหล่านั้นที่อยู่เบื้องหน้า แม้ว่าเปาโลจะเป็นวิสุทธิชนที่สุกงอมแล้ว และเป็นอัครทูตที่มีประสบการณ์มาก เขาก็ยังคงบอกกับเราว่า ไม่ใช่ว่าเขาได้แล้ว หรือครบสมบูรณ์แล้ว เขาไม่ถือว่าตัวเขาเองเป็นผู้ที่ได้มาแล้วซึ่งการรับสู่พระคริสต์อย่างครบบริบูรณ์ หรือการสุกงอมในชีวิตอย่างครบบริบูรณ์ เขาได้รับความรอดที่ผู้เชื่อทั้งหลายมีอยู่ร่วมกัน โดยความเชื่อที่ผู้เชื่อทั้งหลายมีอยู่ร่วมกันแล้วอย่างแน่นอน แต่เขาก็ยังคงเพียรพยายามแสวงหาพระคริสต์เพื่อจะได้รับพระองค์ ยิ่งกว่านั้นเปาโลยังเพียรพยายามแสวงหาพระคริสต์เพื่อจะได้รับส่วนที่พิเศษแห่งการเป็นขึ้นด้วย เราก็เหมือนกับเปาโล กล่าวคือเราได้บังเกิดใหม่แล้ว แต่เรายังไม่ครบสมบูรณ์หรือสุกงอมในชีวิต ขณะที่เรากลับใจเชื่อนั้น พระคริสต์ทรงได้รับตัวเราเพื่อให้เราได้รับตัวของพระองค์ บัดนี้ในเมื่อเรายังไม่ใช่ผู้ที่ได้มาแล้ว หรือครบสมบูรณ์แล้ว เราจึงเพียรพยายามแสวงหาพระคริสต์ ด้านแรกของหนทางในการเพียรพยายามแสวงหาพระคริสต์ก็คือเราต้องไม่ถือว่าตัวเราเองได้รับแล้ว จากนั้นเราจะต้องทำสิ่งเดียว คือลืมทุกสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง และโน้มตัวไปหาสิ่งเหล่านั้นที่อยู่เบื้องหน้า เป้าหมายที่เรากำลังเพียรพยายามแสวงหานั้น ก็คือการรับสู่พระคริสต์อย่างครบบริบูรณ์ และรางวัลก็คือการรับสุขที่พิเศษซึ่งมีต่อพระคริสต์ ข้าพเจ้าเชื่อว่าการรับสุขพระคริสต์ในส่วนที่พิเศษนี้จะอยู่ในอาณาจักรพันปี การรับสุขพระคริสต์อย่างพิเศษนี้สอดคล้องกับการเป็นขึ้นที่เลอเลิศในฟีลิปปอยบทที่3ข้อ11 ผู้เชื่อทุกคนที่เสียชีวิตก่อนการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้าล้วนต้องเป็นขึ้นอยู่แล้ว แต่จะมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้รับสุขการเป็นขึ้นที่พิเศษ หรือการเป็นขึ้นที่โดดเด่น เปาโลเรียกสิ่งนี้ว่าการเป็นขึ้นที่เลอเลิศจากท่ามกลางคนตาย ซึ่งเป็นรางวัลแก่บรรดาผู้เชื่อที่ประสบความสำเร็จในการวิ่งแข่งแห่งพันธสัญญาใหม่ คริสเตียนหลายคนมีทัศนคติว่าขอเพียงเขาได้เป็นขึ้นในเวลาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จกลับมา เขาก็จะไม่มีปัญหาใดๆอีกต่อไป ทัศนคติเช่นนี้ไม่ถูกต้อง พระคัมภีร์เปิดเผยว่าแม้แต่คนที่ไม่เชื่อก็ยังต้องเป็นขึ้นกันทุกคน เมื่อพิจารณาตามโยฮันบทที่5ข้อ28ถึงข้อ29 ก็จะเห็นว่ามีการเป็นขึ้นอยู่สองแบบ คือการเป็นขึ้นแห่งชีวิต และการเป็นขึ้นแห่งการพิพากษา ผู้เชื่อทุกคนที่เสียชีวิตไปแล้วจะเป็นขึ้นมาสู่ชีวิต ซึ่งก็คือมาสู่ความรอด แต่ผู้ที่ไม่เชื่อจะเป็นขึ้นหลังจากอาณาจักรพันปี เพื่อมารับการปรับโทษและต้องไปสู่ความพินาศ เราจึงไม่ควรกล่าวว่า ถ้าคนใดได้เป็นขึ้น คนนั้นก็จะไม่มีปัญหาใดๆอีกเลย ไม่เพียงเป็นการเป็นขึ้นของผู้เชื่อกับผู้ไม่เชื่อเท่านั้น ที่จะแตกต่างกัน แม้แต่การเป็นขึ้นของคริสเตียนด้วยกัน ก็ยังมีความแตกต่างกันด้วย เราทุกคนล้วนต้องเป็นขึ้นก็จริง แต่หลายคนจะมีส่วนในการเป็นขึ้นแบบธรรมดาสามัญ พวกเขาจะไม่ได้รับสุขการเป็นขึ้นที่เลอเลิศ แต่จะมีบางคนที่ได้รับสุขส่วนที่พิเศษแห่งการเป็นขึ้น